สบายดีทุกคน ตอนนี้บ่าวแม่นไส้กำลังอยู่ที่ประตูไส้เนาะ อยู่ที่เขตประตูไส้ทุกคน ทางข้างนี่ก็เป็นสำนักงานนายกเนาะทุกคน ตอนนี้บ่าวแม่นไส้ก็สิไปที่ตลาดครัวดินเนาะ สิไปแถวตลาดน้องจันแถวแถวตลาดเช้านี่แหละทุกคน สิพาทุกคนไปเบิ่งในเขตนั้นเนาะ ในบรรยากาศใกล้ๆปีใหม่เนาะ สิเป็นจั่งใดทุกคน เพราะว่าในแต่ละปีแถวนั้นจะคึกคื้นเนาะ เขาเจ้าจะไปซื้อเครื่องหลาย สิมีมวลชนเนาะ มักไปซื้อเครื่องซื้อของเตรียมดินปีใหม่เนาะ มื้อนี้บ่าวแมนไซสิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมเนาะ อยู่ในเขตตลาดน้องจันเนาะ หรือว่าตลาดครัวดินที่หลายๆคนรู้จักเนาะ ในเขตตลาดเช้าสิมีบรรยากาศแนวใดทุกคน และตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่แถวประตูไซเนาะ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งทุกคน มาทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันทุกคน ไปเบิ่งตลาดน้องจันเนาะ เดี๋ยวเราสิออกจากประตูไซตอนนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันทุกคน ไปกันเลย ก็เป็นเป็นบรรยากาศเนาะทุกคน อยู่ที่ประตูไซแล้วก็การจราจรมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ทุกคนบ่าวแม่นไซก็ขี่เลียบๆมาทางนี้เนาะ มื้อนี้ก็ค่าของฝุ่น พี เอ็ม ค่อนข้างสูงทุกคน ถือว่าเราสิเห็นว่าหมอกอยู่เนาะ เป็นเมฆหมอกอยู่ทุกคน บรรยากาศของการจราจรในมื้อนี้เนาะ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงทุกคนตอนนี้ ก็เป็นตลาดเช้าเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเลาะที่ตลาดขัวดินก่อนเนาะ แล้วจั่งมาตลาดเช้าเนาะ นี่ก็สิเป็นแท็กแท็กซี่ทุกคน ที่ว่าจอดเนาะก็สิบ่เป็นสีคืออยู่ทางฝั่งไทยเนาะทางฝั่งไทยก็สิเป็นสี เขียวเหลืองเนาะแต่นี่สิตามสิเป็นสีแบบว่า ตามที่ว่าเขาเจ้าซื้อรถมาเลย นี่ก็สี่แยก ไฟแดง ตลาดเช้าเนาะ เดี๋ยวเราสิเลี้ยวขวาไปเนาะทุกคน เนาะนี่ก็สิเป็นบรรยากาศ ข้างๆเนาะตลาดขัวดินทุกคน <coughs> ตลาดหนองจันเนาะชื่อเป็นทางการจ้ะ แต่ว่าหลายๆคนสิมักเอิ้นว่าตลาดขัวดินอยู่นี่เนาะ เนาะทุกคน ถือว่าในโซนนี้แต่คราวแต่ก่อนนี่ถือว่าคนนิยมมานี่เนาะ คันยามปีใหม่นี่ถือว่าเขาเจ้ามักมาเอาเครื่องราคาส่งอยู่นี่เนาะ เอาไปขายหั้นนะทุกคน บ่าวแมนไชก็เคยมาเอาเนาะ เอาไปขายคราวแต่ก่อน กำลังแบบค้าขายใหม่เนาะ ค้าขายบ่เป็นแต่ก่อน มาเอาเครื่อง เดี๋ยวเราสิฝากรถแล้วเราก็สิพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งเนาะ บรรยากาศในเขตนี้ ทางหน้าเราก็สิออกไปสู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เลยทุกคน ว่าเพิ่นฝากรถอยู่ไสวะ เดี๋ยวเราไปฝากรถก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่คอกรถทุกคน กำลังย่างออกมาเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างไปเลาะเบิ่งเนาะ ย่างไปเลาะเบิ่งเลาะชมตลาดแห่งนี้ทุกคน อยู่ใจกลางเมืองเนาะ อยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เลยทุกคนตอนนี้ อ้อมข้างก็สิอ้อมรอบไปด้วยศูนย์การค้าเนาะสำหรับตลาดแห่งนี้เนาะทุกคน เป็นบรรยากาศเนาะ ทางหน้าของเรานี่ก็สิเป็นร้านค้า เข้าไปนี่ก็สิเป็นร้านขายเครื่องผ้าไหมหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเข้าไปเลาะกันหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วจั่งออกมา นี่ทุกคน ตลาดแห่งนี้อ้อมรอบไปด้วยศูนย์การค้าเนาะ แล้วก็คอนโดอพาร์ตเมนต์ <laughs> ทางหน้าของเรา เบื้องทางหน้าของเรานี่สิเป็นเบื้องเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ นี่ทุกคน เป็นบรรยากาศเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่หกเนาะทุกคน ว่าคนหลายเติบเนาะ มาเลาะซื้อเครื่อง ก็สิมีเครื่องผ้าไหม ส่งเสื้อเนาะ ก็สิมีทั้งของไทยของเวียดเนาะ ของจีน <laughs> อยู่นี่หลายเนาะ เนาะทุกคน จะเป็นซอยเป็นซอยเนาะ
ซื้อมาเป็นแพ็คเซ็ตนะ ที่ใส่ได้แต่สองตัวแต่นั้นใส่บ่ได้
ไปเด้อ
เขาก็สิปุ๊บ
อยู่นี่ก็เป็นเครื่องผ้าไหมทุกคน ผืนหนึ่งหกแสนเจ็ดแสนกีบเนาะ เป็นผ้าไหมสีมือเนาะ เป็นงานแฮนด์เมด ราคาก็ค่อนข้างสูงแน่ เฮาก็สิพาทุกคนเลาะอยู่ประมาณนี้เนาะ สำหรับอยู่ในโซนนี้ทุกคน เดี๋ยวเฮา
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
เดี๋ยวแสนสี่แสนสามสิบห้าก็ได้นะครับ พี่นะ เอาได้เท่าใดต่อฮะ
ตึกสีส้ม
ต่อเท่าใดก็ได้
ตึกสีส้ม
ฮะ
เนาะทุกคน ก็สิมีนักศึกษานักเรียนเนาะ มาเลาะซื้อเครื่องเกียมดินปีใหม่ <laughs> มื้อนี้เป็นวันที่หกใกล้ๆแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคน ย่างเข้าไปตึกสีส้มเนาะสิมีหยังแหน่ อยู่ในนี้ เบื้องนั้นออกไปก็สิเป็นสถานีขนส่งเวียงจันทน์เนาะทุกคน เบื้องที่ว่ามีปันจันทน์นะเนาะ อ๋ออยู่นี่สิมี ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทยเนาะหรือว่า K-Bank ทุกคน เนาะสำหรับ นักท่องเที่ยวพี่น้องชาวไทยเนาะที่ว่า มาเที่ยวลาวก็สามารถมากดเงินได้อยู่ตู้แห่งนี้เนาะ K-Bank นี่เนาะอยู่ตึกแห่งนี้ก็สิ มีเครื่องขายประมาณนี้เนาะทุกคน ก็เป็นคล้ายๆกับศูนย์การค้าย่อมๆน้อยๆเนาะ คล้ายๆศูนย์การค้าน้อยๆ
โชคดีเด้อเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปเนาะ ด้านนั้นก็สิเป็นบ่อนฝากรถเนาะ ทางลุ่มเนาะ ตึกนี้ก็สิมีอยู่สองชั้นทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเนาะว่า ชั้นเทิงมีขายหยังแหน่ ว้าว มีแต่เกิบเลยเนาะอยู่บ่อนนี้ หลายแต่เกิบเลยทุกคน ส่วนหลายเป็นเกิบผู้หญิงเนาะส่วนหลาย ราคาบ่แพงทุกคนอยู่นี่ ค่าคู่หนึ่ง แสนปลายก็มีเนาะ คู่ห้าสิบก็มี อยู่เทิงก็สิมีแต่สองชั้นนี่แหละทุกคนอยู่ประมาณนี้เนาะ เฮาสิพาทุกคนชมวิวด้านเทิงเนาะ ชั้นสองทุกคน นี่เนาะ อยู่เฮาอยู่เทิงตึกสีส้มทุกคน เบื้องนั้นก็สิเป็นตึกตลาดเช้าเนาะทุกคนเสียวเขียวๆเนาะ เบื้องนี้ก็สิเป็นสถานีขนส่งเวียงจันทน์เนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าเดินทางมาจากฝั่งไทยเนาะก็สิได้ไปลงอยู่ตึกเกินที่ว่าเป็นตึกแบบตึกยังบ่แล้วนะทุกคนมีปันจันทร์ อ่า มื้อนี้ถือว่ารถจอดเต็มเนาะ ทางดุมก็สิเป็น ร้านขายแบบเครื่องสำอางหยังเนาะทุกคนโซนนั้นเนาะ แต่ว่าโซนเบื้องนั้นก็สิเป็นตลาดสดเนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งเนาะ ในโซนตลาดสด เป็นโซนสุดท้ายเนาะทุกคน <laughs> นี่เนาะนี่ก็ศูนย์กลางเศรษฐกิจ ใหญ่ที่สุดของเวียงจันทน์แหละเนาะอยู่ในเขตนี้เนาะทุกคน อาจจะบ่ใหญ่คือ <laughs> ฝั่งไทยเนาะทุกคนซึ่งว่าหลายๆคนคอมเมนต์เนาะ ก็บ่ใหญ่ทุกคนก็ บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละนะเพิ่นน่ะ <laughs> ประมาณนี้ทุกคนเวียงจันทน์ก็สิประมาณนี้ทุกคน ก็ถือว่ากำลัง ค่อยๆพัฒนากันไปเนาะทุกคน เนื่องจากว่าหลายๆอย่างเนาะ ที่ว่าเป็นเงื่อนไข เฮ็ดให้มีการพัฒนา ซักษาแน่ทุกคน เดี๋ยวเราสิลงไปด้านลุ่มทุกคนไปเบิ่งตลาดสดกันเนาะ นี่ด้านเทิงก็สิมีร้านผ้าไหมทุกคน ผ้าไหม บ่าวสาวเพิ่นก็สิมาเลาะซื้อเครื่องเนาะมื้อนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดสดอีกเนาะ น้อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิลงไปทางเบื้องฝากรถเนาะทุกคน นี่ก็สิเป็นบ่อนฝากรถ รถจักรก็คันละ สามพัน กีบเนาะ ตามธรรมเนียม <laughs> บ้านเฮา เบื้องนั้นก็สิเป็นห้องน้ำทุกคน ส่วนหลายอยู่ในตลาดแห่งนี้เนาะทุกคนสิคึกคืนยามเช้าเนาะทุกคน ประมาณเช้าๆตั้งแต่ห้าโมงเช้านี่ถือว่าบ่อนนี้เป็นตลาดเครื่องราคาส่งเลยเต็ม คนจะขายเต็มทางเต็มบ่อนแถวนี้เนาะผักหมากไม้ แต่ว่าตอนนี้ตลาด บรรยากาศตอนนี้ก็วายแล้วเนาะถือว่ามันเป็นตลาดเช้าๆนะทุกคนในเขตนี้ที่ว่าคนหลายสุด แต่ว่าตอนนี้ก็ ถือว่า วายแล้วเนาะถือว่าตลาดเพิ่นเริ่ม เริ่มกู้เครื่องแล้ว เพราะว่าตลาดแห่งนี้ก็เน้นๆยามเช้าๆเนาะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราสิออกไปแล้วเนาะทุกคน อ่า และเบื้องนี้เนาะทุกคนทางออกเบื้องนี้ ของตลาดหนองจันนี่เนาะทุกคนเบื้องนี้ก็สิออกไปสอด ไปสอดที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เลยเนาะ เบื้องนี้จะไปสอดเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทุกคน หรือว่าภาคสันเนาะ นี่เนาะ บ่อนนี้ก็สิเป็น ห้านตลาดเครื่องส่ง มีเสื้อผ้า แบบโบเบ้ <laughs> ขายอยู่ไทยเนาะ อ่าทุกคนและสำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิได้กลับแล้วเนาะ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันทุกคน และตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิกลับก่อนแล้วเนาะ บ๊ายบายทุกคน